สวัสดีค่ะ วันนี้มันจะเล่าเรื่อง พ่อกับแม่นะคะ วันนี้พ่อถักเปียให้หนูอย่างสวยเลยค่ะ นี่นี่ นี่ค่ะ พ่อถักเปียเป็น วันนี้พ่อพาหนูไปวิ่งด้วยนะคะ ตอนพ่อไปทำงานอ่ะหนูรักพ่อที่สุดคิดถึงพ่อ เพราะว่าใบบุญรักพ่อ ตอนพ่อไปทำงาน หนูก็ปกป้องแม่ ปกป้องอะไรไม่รู้เลย
<chuckles> อ่าอยากเล่าอะไรก็เล่าไป
แมวแมวงูมาเป็นอ้าวปกป้องหนูหน่อย
<chuckles>
เห็นหล่นพุ่งมาแม่เอาออกให้หน่อย
<chuckles> อันนี้เขาเรียกปกป้องแม่ใช่ไหมคะ <chuckles> แล้วอะไรอีก
ขนาดของเล่นอะไรน่ากลัว แม่ปกป้องหน่อย
<chuckles> ตกลงใครปกป้องใครคะ
หนูปกป้องแม่ค่ะ
เอายังยืนยันว่าปกป้องแม่อีก <chuckles> อืมแล้วมีอะไรจะเล่าอีกคะ สรุปแล้วแค่จะมาบอกว่า วันนี้พ่อถักเปียให้
ค่ะ
ไหนโชว์เปียหน่อยค่ะ ไม่ยอมแกะด้วยนะคะ จะนอนทั้งผมเปียนี่แหละค่ะ
บางวันก็นอนแล้วค่ะ เมื่อวานพ่อก็ทำให้ด้วย
อืม
อันนี้หนูวาดให้พ่อกับแม่
อ๋อค่ะ
แล้วก็อันนี้
โอเคค่ะ
นี่ก็คือรูป งาน ปาร์ตี้กับพ่อกับแม่รักกันตอนที่หนูยังไม่เกิด
<chuckles>
อันนี้ก็คือตอนวันสงกรานต์พ่อสาดใส่หนู
โอเคค่ะ
อันนี้ก็คือวันพระ อันนี้ก็คือ พ่อกับ ไม่รู้
พ่อกับอะไรอ่ะ
พ่อกับใครก็ไม่รู้
อืม พ่อกับปู่หรือเปล่า
ค่ะ เอ้ย ปู่กับพ่อตอนพ่อกับปู่เป็น ตอนปู่เป็นหนุ่มตอนพ่อเป็นเด็ก
อ๋อ
อันนี้ก็คือปู่ อันนี้ก็คือยักษ์ อันนี้ก็คือ พ่อ
อ๋อ พ่อเป็นพระอภัยมณี <chuckles>
อันนี้ก็คือ พระ
ค่ะ
ตอนไปไหว้พระ
ค่ะ
อันนี้ก็คือตอนวันแม่ หนู อันนี้ก็คือใบบุญอันนี้ก็คือแม่
อืม
อันนี้ก็คือ โลก อันนี้ก็คือพ่อ แล้วมันจะเล่าเรื่องเพื่อนให้ฟังนะคะ
ค่ะ เพื่อนมีกี่คนคะ คิดนานแท้
ไม่รู้
เอาจำเพื่อนไม่ได้แล้ว
สี่สิบห้า
เพื่อน เนี่ยจากสี่ จากสามสิบห้าหรือเปล่า
จากสามสิบห้าเป็น สามสิบสี่
ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ สามสิบสี่เหรอคะ สามสิบสี่แล้ว เปิดเทอมมาอาจจะมีเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ เพื่อนเก่าอาจจะหายไปบ้าง แล้วเพื่อนใหม่ก็อาจจะเข้ามาเยอะ
อยากเจอเพื่อนเก่า
อยากเจอเพื่อนเก่า อยากเจอเพื่อนใหม่ด้วยค่ะ หนูจะได้เพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลย โอเคไหมคะ เจอคุณครูคนใหม่ด้วย
หนูจะให้ ฟังใหม่นะคะ
อ้าวไหนว่าจะคุยเรื่องเพื่อนล่ะ อ่ะคิดถึงเพื่อนคนไหนมากที่สุด
แพรวา
แพรวา แพรวา เป็นเด็กยังไงคะ ตัวยังไงคะ ตัวเท่าใบบุญไหมคะ
ไม่ตัวสูงกว่าหนูนิดนึง
ตัวเบื่อกว่าหนูนิดนึง แล้วแล้ว แล้วผอมกว่าหนูหรือว่าอ้วนกว่าหนูคะ
อ้วนกว่าหนู
แล้วตัดผมยังไงคะ
สั้น
อืม
สั้นเท่านี้
อืม น่ารักเนาะ น่าหยิกแก้มมากเลยนะ
แก้มปาก
มารยาทดีด้วยนะ เจอใครก็สวัสดีค่ะหมดเลยใช่ไหมคะ อืม แล้วใครซนที่สุดในห้อง
ไม่รู้
ใครซนที่สุดในห้องอ่ะให้พูดอีกครั้งหนึ่ง
ไม่รู้
ใครซนที่สุดในห้องให้พูดอีกครั้งหนึ่ง
ใบบุญ
<laughs> ซนแล้วเป็นยังไงคะ ดีไหมลูก
สนุกแต่ดี
เวลาเรียนต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ เล่นได้ซนได้ แต่ ให้รู้หน้าที่ของตัวเองใช่ไหมคะ ค่ะ ตกลงจะมาคุยหรือมาให้แม่บ่น
คุยค่ะ
โอเค
หนูจะคุยอันนี้ใหม่
อุ้ยมันดึกแล้ว เออฝากช่องก่อน เดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์มา
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ให้ใบบุญ Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บใบบุญเล่าเรื่อง